สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีครับพีพีครับอนภัทรบรรเจิดศิลป์ครับ
ครับบาร็อกครับผมชลธารสินชาวนิชครับ
ได้ที่เท่าไหร่กันบ้างเอ่ย
ได้รางวัลเอ่อรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ
ลองหนึ่ง
ครับผมรองชนะเลิศระดับสองที่สาม
ครับน้องพีพี
เป็นยังไงยังตื่นเต้นไม่หายเนาะ
ตื่นเต้นไหมน้องเป็นเด็กน้อยกันอยู่เลย
ตื่นเต้นมากครับผมก็น้อยลงมากว่าตอนก่อนประกวดนิดนึงครับ
ครับ ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ได้มายืนถึงรอบนี้ในเวทีศาลาเฉลิมกรุงนะครับ
ครับพูดถึงการเลือกเพลงของเรานิดนึงอ่ะบอกชื่อเพลง
ก็ ครั้งนี้รอบนี้รอบชิงนะครับ ผมเลือกเพลง Trouble ของ Elvis Presley นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมได้ยินเพลงนี้รอบแรกจากหนัง ของเอ่อ Elvis เองนะครับ เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมฟังรอบแรกแล้ว ผมผมชอบมากครับ
เอ้ย
ตั้งใจตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เราอายุน้อยเยอะๆนะลูก
สิบห้า ปีครับ
ห้าแต่ว่าฟังเพลง ห้าศูนย์หกศูนย์มามานานยังหมายถึงว่าเริ่มฟังตอนไหน
จริงๆ พ่อชอบเปิดให้ฟังครับ จนบางทีผมชอบเองผมฟังพวกเพลงร็อกพวกยุคเก่าๆอยู่แล้วครับ พวกเพลงเอลวิสก็ฟังมาบ้างครับ
ครับน้องบาร็อกเหรอครับเพลงอะไรเอ่ย
ครับผมผม I want you I need you I love you ของ Elvis ครับ
ของ เอวิสเหมือนกัน
ก็ที่เลือกเพลงนี้มาก็เพราะว่าเป็นบทเพลงที่มีเสน่ห์ครับก็มีลูกเล่นมากมากมายแล้วก็ผมคิดว่าผมน่าจะดึงเสน่ห์ตรงนั้นออกมาใช้ได้ก็เลยเลือกมาครับแล้วก็ อย่างก็คือผมคิดว่าเพลงน่าจะเหมาะกับตัวผมดีครับด้วยนิสัยอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ก็เลยเป็นเอวิสหนุ่มน้อยสองคนเลยนะ
ใช่ครับ
บาร็อกอายุสิบเอ็ด
ผมเพิ่งสิบเจ็ดใช่ใช่
เรียนที่ไหนกันบ้างครับ
ผมอยู่เตรียมอุดมครับผม
ผมอยู่เซนต์คาเบรียลครับ
แผนอะไรกันบ้างครับ
ผม
ผม
ผมเอ่อแผนการเรียนพิเศษพสพครับ เรียนสองปีจบม หก
แล้วของน้องบาร็อก
สิ่งคำนวณครับผม
รู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหม
ภาษาคณิต ใช่ครับก็ประกวดเจอกันตั้งแต่เด็กๆเลยครับตามรายการอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเคยเคยทวิตเคยร้องเอลวิสใส่กันแน่เลย
<laughs> ก็งานนี้ก็เหมือนจะเป็นงานแรกนะที่แบบว่าร้องเพลงเก่าๆด้วยกันเพราะปกติร้องก็แนว แบบดีว่าแรงๆนิดนึงเป็นสากลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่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 
อ๋อดีว่าดีโว ครับเรียนร้องเพลงกันมากี่ปีแล้วแต่ละคน
ผมเพิ่งเรียนได้ไม่กี่ปีเพราะว่ามาประกวดลูกกรุงครับก่อนหน้านี้จะมีสืบสานตำนานเพลงก็มาเรียนลูกกรุงแล้วก็ ประกวดมาแล้วก็เพิ่งมาเรียนตรงนี้ใช่ก่อนหน้านี้ร้องมาตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้เรียนครับแม่ก็สอนมาตลอด
ครับ
ก็ผมก็เริ่มเรียนตอนประมาณสิบขวบนะครับ ประมาณสามสี่ปี แล้วก็พอช่วงโควิดก็มีพักบ้าง แล้วก็เรียนบ้าง
ครับผม
แล้วก็อ่าจากจากที่การแบบเลือกเพลงนี้เรามีโอกาสที่ว่า แบบซ้ำกันบ้างไหมในตอนในตอนประกวดเลย
อ๋อ
ตอนแรกแบบ
มีครับผมปัญหาใหญ่เลยคือของผมอ่ะจริงๆแล้วจะเอาเพลงที่เอ่อ พี่พี่กองปราบที่แชมป์ครับแต่ว่าเหมือนผมเปลี่ยนช้ากว่าเขานิดนึงแล้วก็ตอนแรกพี่กองปราบก็ไม่ได้จะใช้เพลงนี้ด้วยก็พี่กองปราบก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนมาชนกันอีกก็แบบชนกันหลายเพลงเลยครับผมก็ส่งไปสามสี่เพลงก็ไม่ผ่านก็เลยเอาเพลงนี้แล้วกันก็ทำให้ดีที่สุดก็พอครับใช่
ด้วยจะเป็นเพราะว่าเพลงเพลงประกวดมันจะมีอยู่บางกลุ่มเพลงที่ เกิดเกิดใจตรงกันนะเนาะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างเพลงมันจะต้องอยู่ในยุคโกหลังวังด้วยมันก็เลย choice มันก็เลยแคบลงอีกแล้วก็อีกอย่างก็คือ เพลงต้องเป็นของต้นต้นฉบับต้องเป็นของศิลปินนั้นๆด้วยครับถ้าเป็นเป็นเพลง
แล้ว
cover อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
แล้วแล้วพอเพลงโกรางวัลก็พอยุค oldie ที่ oldie แต่ว่า ก็เลือกเพลงที่ที่แบบเราจะแสดงความสามารถด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะบางบางเพลงก็ด้วยความเคารพแบบอาจจะแบบเพราะแต่แบบมันอาจจะไม่ได้แบบพ่นไฟมากใช่ไหม
ต้องโชว์นิดนึง ใช่ครับ
และส่วนตัวทั้งสองคนเล่นเล่นดนตรีเป็นด้วยไหม
เออผมเล่นกีตาร์เป็นครับกีตาร์กับอูคูเลเล่
เออเล่นกีตาร์แล้วตีกลองครับผม
แล้วก่อนมางานนี้ซ้อมนานไหม
โอ้เอ่อรอบนี้มีเวลาซ้อมเยอะครับแต่ว่ารอบรอบก่อนหน้านี้ซ้อมน้อยมากแบบว่ารอบรอบที่สองนะครับผมรอบรองชนะเลิศรอบรองชิงชนะเลิศครับก็ซ้อมน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจเพลงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้ก็ได้โอกาสซ้อมเยอะครับก็ทำเต็มที่ครับผม
ก็สอง week ใช้อย่างคุ้มค่าครับ ก็ซ้อมมาเรื่อยๆตลอดครับ ก็ทำเต็มที่แล้วครับวันนี้
แล้วเป็นไงการประกวดเราเห็นคนอื่นก็ร้องได้ไม่แพ้กันเหมือนกัน
จริงๆวันนี้เก่งทุกคนเลยครับยี่สิบคนชายหญิง
ตึงตึงเลยครับ <laughs> ตึงมือเลย
ใช่เก่งเก่งทุกคนจริงๆ ผมนั่งฟังแล้วผมแบบ
ใช่
แบบ พูดพูดเป็นคำพูดไม่ถูกนะแต่ผมรู้สึกประทับใจทุกคนเลย เพราะว่าร้องดีกันมากๆวันนี้ยอมรับเลย
ใช่ครับก็จริงๆเหมือนปกติแล้วจะคัดมาให้เข้าแค่เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดคนฝั่งละเจ็ดคนเนาะทีนี้ให้มาเข้ามาสิบคนก็ยังตึงอยู่ดีครับผมไม่มีแบบว่าไอ้นี่เลยเหมือนเพิ่มคู่แข่งให้เราอีกเยอะเลยครับ
แล้ว แล้วเอ่อตอนแรกที่สมัครมาทั้งหมดเขารับกี่คนครับกว่าจะมา ค่อยๆคัดเป็นร้อยเลยไหม
นี้รอบรอบอัดคลิปผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่เข้ามาตอน
สามสิบกว่าคน
รอบสด สามสิบกว่าคน
สามสิบกว่าคนนะครับสามสิบสี่ประมาณนี้
แต่ว่าตอนนี้คัดเลยยี่สิบแล้วก็เป็นเรา
ใช่
ก็แล้วส่วนตัวน้องเป็นวัยรุ่นยุคใหม่เลยชอบฟังเพลงแนวไหน
ผมนะครับผมฟังได้หมดทุกแนวเลยครับไม่เกี่ยงเลยแบบชอบทุกแนวชอบทุกทุกแบบเลยครับไม่ว่าถ้ามันเป็นดนตรีสำหรับผมมันคือยังไงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมได้หมดเลยครับ
เก่าใหม่ชอบ พีพีเลย
ส่วนตัวผมผมก็ชอบทุกแนวนะครับ แต่ว่าถ้าชอบเป็นพิเศษผมชอบ พวกพวกป๊อปร็อกอะครับ ใช่เป็นสไตล์ของผม
ทางเขาเสียงเขาอะ
ทรงอย่างแบดก็คงร้องบ่อย ครับผมแล้วก็น่าจะนี้คือเอ่อ ยังไงดีถามอะไร
จะถามว่าจบจากเวทีนี้แล้วมีแผนจะ
ไปเวทีไหนต่อ
จะไปเวทีไหนต่อไหมหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ฮะพี่เพียวก่อนเลย
ของผมนะครับผม
ผมยังคิดไม่ออก
ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ก็คิดว่าคงถ้าเกิดมีงานที่แบบว่า เอ่อ มาทางสายเราก็คิดว่าน่าจะไปครับ ก็หาเรื่อยๆครับผมใช่
ผมตอนนี้ผมยังไม่มีแผนเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้เดินสายประกวดด้วยส่วนใหญ่ผมโชว์อย่างเดียวเพราะว่าผมก็ทำวงอยู่ด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อเล่นคือเล่นเล่นร้องด้วยแล้วเล่นดนตรีในวงด้วย
เป็น ใช่ครับ
ชื่อวงอะไร
ชื่อวง เอส เอส จี Band ครับ
ที่โรงเรียนนะรวมกันที่โรงเรียน
โรงใช่ครับวงพี่ๆอยู่ในโรงเรียนหมดเลยครับ ไป
ผมด้วยผมด้วยผม
นี่
ส่ง power band ปะ
ส่ง
นะครับ power band ฝากติดตามด้วยครับผมพวกเรา แข่งประมาณประมาณกันยาเนาะ
มั้งพี่
กันยากรกฎากันยาประมาณนี้ครับ
ยังไม่ประกาศผลเลย
ชื่องานอะไรนะ Power Band
Power Band
เออ power band ครับเป็นวงครับผมวงดนตรี
ของ ของ King Power
ของของเราวงเลยของเราวงเลย
เอส จี เอส จี ของ Power
ผมผมเตรียมอุดมครับผมก็ฝากติดตามด้วย
อ๋อของเตรียมอุดม
ครับ
อ่านี่จะรู้อันนี้นี่เป็นทะเบียน
ใช่ครับ
เป็นทะเบียนนี้ขอถามนิดนึงที่บอกเป็นแผนการเรียนคือเรียนเรียนสองปีจบของมปลายเหรอครับ
ใช่ครับก็คือผมเรียนม สี่ ม ห้า แต่ว่าควบคุมทั้งม สี่ ม ห้า ม หก เป็นสายวิทย์คณิตครับ
อ๋อ
ก็คือปีนี้ผมม ห้า ก็คือปีนี้จบแล้วเข้ามหาลัยเลย
ครับผม
แล้วแล้วจะต่อทางสายไหนคิดไว้ยัง
ผมอยากเข้าแพทย์ครับจริงๆแต่ว่าถ้าจริงๆที่ดูลองไว้ก็คือนิเทศครับ
แล้วทางของบาร็อก
ผมผม
เข้ายังเข้ามหาลัยยัง
เอ่อเพิ่งขึ้นม หกปีนี้ครับ
แล้วกำลังแผนว่าจะเข้าเอ่อต่อคณะอะไรที่ไหน
ก็ plan ไว้ว่าจะไปสถาปัตย์ครับผมเพราะบ้านผมแบบศิลป์สายศิลป์กับทั้งบ้านเลยแต่ว่าผมเป็นแบบเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกว่า perfectionist ครับผมชอบ art ที่มันมีแบบแผนอะไรเงี้ยใช่ก็เลยจะลองไปสถาปัตย์ดูครับ
ในว่าต่อไปอนาคตประเทศไทยก็จะมีสถาปนิกกับคุณหมอเสียงทองสองคนเนาะ
โอ้โหได้ ครับ
ครับและแล้วแบบว่าอยากให้ฝากเอ่อ ช่องทางติดต่อโซเชียลมีเดียเนาะแบบว่า อะไรบ้างนะ Facebook ไอ จี TikTok อะไรเงี้ย
ก็ติดตามผมได้ทาง ไอ จี นะครับ ไอ จี พี พี underscore อนภัทรครับ พี พี underscore A N A P A T แล้วก็มี ไอ จี วงครับ เอส จี band underscore S G B A N D underscore ครับ แล้วก็ช่อง YouTube พี พี underscore อนภัทร TikTok พี พี The Voice ครับ
ครับผมผม
ที่พี่ The Voice เคยเลือก
The The Voice Kids Thailand
อ๋อ The Voice ที่เมื่อปีไหน
สองพันยี่สิบ ครับ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้ได้แชมป์
ผมประกวดตอนช่วงโควิดด้วย
ตอนช่วงก่อนก่อนโควิดแป๊บนึง
อ๋อครับมี YouTube หรือเปล่าด้วยครับได้เลย
ครับผมผมฝาก ไอ จี แล้วกันครับ Baroque C H L T Z ครับผมแล้วก็เพจ Facebook Baroque and Aida Aida น้องผมเองแล้วก็ใน YouTube ก็มีคลิปเก่าๆรายการดันดาราอะไรพวกนี้ครับไปหาดูได้ครับก็
เสียงรถครับเสียงรถ
ทำทำเสียงรถนะครับใช่ ก็ไวรัลไหม
ไวรัลไวรัล
ก็ดังอยู่นะมีคนเอาไปลง TikTok ก็ฝากฝากไปรับชมด้วยครับผมถ้ามี
อ่ะสุดท้ายนี้อ่ะต่อ
ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะอัพผลงานลง YouTube ครับ
อ๋อสุดท้ายนี้ฝากถึงว่าเวทีการประกวดหมายถึงว่าเหมือนกับถ้ามีน้องๆอะไรเงี้ย ให้กล้าแสดงออกหรืออะไรเงี้ย
น้องเพื่อนๆ หลายคนที่แบบ แต่ว่าอย่าอ้างนี้ดีกว่าเอาเป็นประเด็นเพราะว่าหลายคนที่ยังไม่เคยประกวด
ยัง
แล้วก็ก็กลัวอยู่เงี้ยแต่เขามีอยากจะร้องเพลงอยากจะอะไรก็ตาม ให้เราจะให้กำลังใจหรือ cheer up เขายังไง
ก็สำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากประกวดเนี่ย ก็ต้องลองนะครับถ้าไม่ลองเนี่ยเราจะไม่ได้ลองขึ้นมาประสบการณ์แบบนี้ไม่เคยขึ้นมาแบบเวทีจริงๆเรียลแบบนี้นะครับถ้าใครที่มีความรักในเสียงเพลงก็อยากให้ลองนะครับและอย่างรายการนี้ก็สามารถมาได้นะครับ
ครับผมบาร็อก
ครับก็สำหรับใครที่ตอนนี้กำลังกลัวๆอยู่ครับ ก็ไม่ต้องกลัวครับ ก็เปิดใจแล้วก็ลุยเลยครับผมเอาให้สนุก แรก ๆ เราอาจจะยังไม่รักมันถ้าเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะตกหลุมรักมันเองครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นที่ให้เราแบบฉายแสงเนาะแล้วก็อีกอย่างถ้ามีโอกาสปีหน้าก็อยากมาแก้ตัวเหมือนกัน <laughs> ถ้าถ้าสมมติมาได้นะเราสองคนก็อาจจะได้เจอกันอีกแล้วก็อาจจะได้เจอน้องๆที่ตอนนี้กำลังแบบเปิดใจอยู่เนาะโอเคก็ไว้เจอกันครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
นะครับ
ับยินดีด้วยกับวันนี้
บ๊ายบาย